ล่าสุดทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนหรือว่า RFEF นะครับผมได้ออกมาแถลงการโวยทัวร์ลงผู้ตัดสินนะครับที่ไปแจกใบแดงจูดเบลลิงแฮมครับเป็นประเด็นสืบเนื่องมาจนถึงวันนี้เลย สหพันธ์ฟุตบอลสเปนครับออกโรงประณามพฤติกรรมการส่งข้อความด่าทอโคเซ่มูนูเอรามอนเตโรครับผู้ตัดสินที่ตัดสินใจเนี่ยไล่จูดเบลลิงแฮมสตาร์มาดริดออกจากสนามเพราะว่าพูดไม่เหมาะสมนะครับ มอนเตโรควักใบแดงไล่ทางจูดเบลลิงแฮมออกจากสนามระหว่างเกมเสมอโอซาซูน่า 1-1 จากการใช้ภาษาหยาบคาย หลังจากนั้นนะครับทางด้านของมอนเตโรครับโดนทัวร์ลงยับเลยบนสื่อสังคมออนไลน์ขณะที่ครอบครัวของมอนเตโรก็กลายเป็นเป้า โดนวิจารณ์นะครับจากแฟนบอลที่เลือดร้อนนะครับ ลามไปถึงครอบครัวของผู้ตัดสินด้วยครับ ทางสหพันธ์ฟุตบอลสเปนครับได้ออกแถลงประณามเขาบอกว่า เหล่าผู้ตัดสินอาชีพรู้สึกรังเกียจอย่างยิ่งต่อการคุกคามและข่มขู่โคเซ่หลุยส์มานูเอรามอนเตโรเพื่อนร่วมอาชีพของเราที่ได้รับข้อความผ่านเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์โดนข่มขู่ การคุกคามนี้เพิ่มความเกลียดชังและการละเมิดผ่านคำพูดซึ่งเราต้องพยายามทำงานอย่างมืออาชีพทุกสุดสัปดาห์และบางครั้งเรื่องเหล่านี้มันก็ยิ่งเป็นพื้นฐานทำให้เกิดสิ่งที่น่าเศร้าเสียใจและเกิดความรุนแรงทางร่างกายในหลายต่อหลายครั้งขอประณามการกระทำของแฟนบอลเหล่านี้ อันนี้คือสหพันธ์ฟุตบอลสเปนครับได้ออกโรงประณามพฤติกรรมการส่งข้อความด่าทอโคเซ่มูนูเอรามอนเตโรผู้ตัดสินที่ไล่จูดเบลลิงแฮมออกจากสนามนะครับ เพราะว่าไปพูดหยามหมิ่นไปพูดภาษาหยาบคายใส่ผู้ตัดสินอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหโดนทัวร์ลงยับเลยสำหรับผู้ตัดสินณเวลานี้ฮะ